ก็ ลิ้งค์ดาวน์โหลดใต้คลิปเลยนะคะ ก็ แอปตัวนี้นะคะเป็นแอปที่ดูวิดีโอนะคะ อ่านข่าวนะคะ แล้วก็ดูวิดีโอข่าวต่างๆนะคะได้นะคะ แล้วก็จะสะสมเป็นเงินนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะก็คือลิงก์ใต้ล่าง เข้ามาแล้วก็ให้เรานะคะ เอิ่มลงทะเบียนนะคะ ได้ตามปกติเลยเนาะ อันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะเป็นปุ่มแรกก่อนนะคะ ก็คือ ด้านล่างนะคะ ปุ่มที่สองนะคะ เป็นเหมือนเล่นวิดีโอเนาะ ปุ่มนี้นะคะก็ จะเป็นนะคะเป็นข่าว เป็นเหมือนคลิปวิดีโอนะคะ ปกตินะคะ ถ้ากดเข้าไปนะคะก็ จะมีนะคะเป็นเหรียญวิ่งนะคะ ตรงนี้ก็ให้เราเลือกได้เลยนะคะว่าจะอ่านเป็นประเภทไหนนะคะก็
ดเห็ดอีหยังเห็ดเพิงติ
นี่นะคะก็จะมี
โอ้พี่น้องจะเป็นงามแต่ไม่บาน
เหรียญวิ่งนะคะอยู่ตรงขวามือนะคะ ถ้ามันวิ่งเต็มนะคะ ก็
อยู่ไปนี่ก็เล่าเล่ากำลัง
ให้เรานะคะ ถ้ามันขึ้นกล่องของขวัญนะก็ให้เรากดได้เลยค่ะ
ปูขึ้นมาเฮานี่
แล้วก็จะได้คะแนนมานะคะ
เอาโลดเนาะเอาตัวฮอดปานนี้แล้ว
ตอนนี้ก็ถ้าดูจบแล้วนะคะ ก็ให้เลื่อนได้คลิปอื่นได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเหมือนรูปวิดีโอเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะคล้ายๆเป็นเหมือน TikTok เนาะ แล้วก็ดูแล้วนะคะ ไอตัว รูปเหรียญนะคะด้านข้างขวานะคะก็ จะวิ่งเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าจะแบบไม่อยากดูนี้แล้วนะคะ ก็เลื่อนดูอันอื่นได้เลยนะคะ ไอตัวเหรียญก็จะวิ่งตามปกติ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะก็ จะเป็นนะคะเป็นแบบ เป็นภารกิจแล้วก็ขึ้นโชว์เหรียญนะคะ ว่าเราสะสมได้กี่เหรียญแล้วนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ทุกคนนะคะมาทำที่ ตรงล็อกอินนะคะ ก็คือถ้าเราขี้เกียจทำไม่มีเวลานะคะ ก็มาล็อกอินตัวนี้ได้นะคะ ทุกวันนะคะ ก็คือ เขาจะมีให้ทุกวันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นภารกิจนะคะ ก็คือ ให้ประมาณว่า โหลดแอปนะคะ แบบโหลดแอปก็จะได้กี่เหรียญกี่เหรียญนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นภารกิจนะคะ ก็คือ อ่าแล้วก็ทำได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะได้มา
โอ้ยราคาน้ำมันก็ขึ้นของก็แพงนี่ลูกเดี๋ยวนี้จะทำอะไรก็ให้มันคุ้มค่านะรู้ไหม
ห้าพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะก็ จะมีโฆษณาขึ้นนิดหน่อยนะคะ ก็กดข้ามได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็กดกากบาทได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็ อ่าเราก็มาทำได้เลยนะ ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการถอนเงินนะคะ ที่ทุกคนแบบ อยากรู้อยากถามมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็ เข้ามาตรงเมื่อกี้เลยนะคะ จะมีลูกศรเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการถอนเงินนะคะ ก็คือกี่เหรียญกี่เหรียญนะคะ ได้กี่บาทนะคะ ก็จะมีขึ้นบอกนะคะ อันนี้เป็นการเติมเงินโทรศัพท์นะคะ ก็ใส่เบอร์แล้วก็กดยืนยันการแลกรับได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Binance นะคะ ก็คือคนที่เทรดนะคะ นักเทรดนะคะ ก็จะรู้กันนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นบัญชีผู้ใช้อีเมลได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็ จะไปแนะนำนะคะเป็นตรงอื่นนะคะ ก็คือการ หารายได้ตรงอื่นนะคะ ก็มาดูตรงนี้กันนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบ อ่าเราอยากอ่านข่าวแบบไหนประมาณไหนนะคะ ก็มาเลือกได้เลยนะคะอ่าสมมติอยากอ่านเป็นสังคมนะคะ ก็เลื่อนมาที่สังคมนะคะ มีกีฬาแล้วก็ ข่าวนะคะ เกี่ยวกับนี่นะคะ ให้ให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะก็คือด้านบนขวามือนะคะ ก็จะมีตัวแบบ วิดีโอนะคะกระพริบกระพริบอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ
แหม่ม
ดูวิดีโอแบบรับเหรียญแต่ว่าตรงนี้จะได้เยอะนะคะ ก็ มารับได้เลยนะคะ ก็จะเป็นดูวิดีโอนะคะ ต่อไปนะคะก็ด้านข้างนะคะ ไม่ได้กดให้ดูนะคะ ก็จะเป็นการจับรางวัลฟรีนะคะ วงล้อนำโชคนะคะ ตัวนี้แนะนำให้ได้เป็นพวกเหรียญนะคะ จะคุ้มกว่านะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวรูปโกโก้นี้นะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นการแบบ เหมือนสุ่มนะคะ เป็นสุ่มเป็นเหรียญนะคะ จะได้เป็นเหรียญหรือว่า ได้เป็นเหรียญคุ้มกว่าอีกค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือมีให้เลือกทำเยอะมากเลยนะคะ